ซอยพี่น้องคนซอยซอยน้อยบ่จักที่เสด็จบ่ถือก็เปิดที่เสด็จเป็นสิที่อาย
ยังของจังนี่แหล้ว
<laughs> คืออารมณ์ดีแต่ว่า ใช่ล่ะ ไปบอกผู้ใดนะมั้งหั่นน่ะ ฮะ
มือตะปูอยู่
มันเป็นธรรมชาติ
คู่ผงก็ไปไว้ในห้องน้ำ
บ่ต้อง
มันสิข้าวดีเว้ย
พุ่นนี่
คู่ผมยัง
อันผงโคอันผงซักผ้าเพิ่นได้ไหม
เออน้อย
ผงซักผ้าไผ
ไปตั้งมืออันกูน้อยแม่มาตั้งอยู่ในห้องน้ำพุ่นนี่หิวออกมาให้
นะ
ไผยายบ่
ยายน้อยเอาใส่ผงไว้ทาไปซากไปใช้
ได้ผมเลย
แล้วอันใหญ่มันบ่เห็น
อืม อืม เจ้าก็สอยฟังดูสอยของหันไหมสอยเอียงเกาะ
ซอยซอยสาวสน้อยบ่รู้จักที่เสดิร์ดมาถือเขาเปิดที่เสดิร์ดเป็นสิติอายเงียบ
สอย <laughs> มันแบบมันแต่ใส่
จ้า ตลกโตอีแถวอีนางยางตลกแถวนี้แล้วมันก็ได้
เออ เออได้ฟังวิทยุบ่
บอ
ฮะ
อืมคำนี้เขาบอกได้มาถอยในวิทยุดอก
ตีมันเอามาแต่ใส่เนี่ย
คิดเองเว้าเองนี่พี่จุ๋ม
อ๋อแกงแต่คิดได้ว่าเออคือคิดบ่ได้ได้โง่บ่
เอ้า อัน
ว่ามันอายมึงรักเงิน
อันขาดก็นี่บ่มีอีก
<laughs> กระเป๋าขาดดินะเออเฉพาะอายมึงมาให้มึงเนาะ
อ้ายขาย
เออ
สภาพ
เอ้ยแต่มีเงินให้เงินอ้ายเด้อ
จกด้วยนาง
สิมี ก็สิมีดอกอ้ายถุงก็ขาด
คันแม่นมีก็คือสิบ่เหลือดอกเนาะถุงขาดปานนี้แม่นบ่
งึดหลาย
เอองึดหลายหาเว้าไป <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อตำบักหุ่งมากินกับไก่ย่างไอ้ซื้อไก่มานี่ไก่ย่างไม่เชียนกินบ่ตำบักหุ่ง คือตำมื้อนั้นกินบ่
เจ๊บ่กินแต่ป่นกบ
อ๋อป่นกบตัวมันแซ่บ
เอาหมกฮวกบ่
เจ้าของเสียงบ่ขวบเนาะ
ปูหมกหัว
บ่กินแต่ป่นกบกับหมกฮวก
โอ้ยอันบอกว่ามาหันมีแต่แนวแซ่บๆหากินยากเด้อป่นกบกับหมกฮวกส้มตำนี่กินยามใดก็ได้
อะบา
อืม เห็นว่าก็เลือกกินได้เนาะติ
จ้า
เออ
เห็นผู้ให้ที่ก็เลือกเป็นอยู่แล้วพี่จุ๋มโอ๊ย
ผู้ใด ผู้ใดว่าผู้ให้นี่ ผู้ใดว่า
ซอยซอยศาสนาไว้ทักที่เสด็จ
เออบ้านบ้านบ้าน
ขอบคุณตาอ่าน
บ้านอังยา เพิ่นเอฟที่มันถามเออสิบ่ตอบเพิ่นดอกไอ้เศษผู้โตผู้ตอบเองเพิ่นถามว่าตัวมีลูกจักคน
ทู
บู๊ทู่ซั่น
วันวันนะ
บ่ตอบภาษาไทยจะทู่เด้อทู่เว้าภาษาเอาทู่แล้วก็อันเป็นภาษาอันไทยนำผู้เพิ่นฟังภาษาอังกฤษ
สองครับ
สองคาบแล้วภาษาอันอันนั้นล่ะ
ภาษาเอียง
ภาษาเยอรมันเท่าใดสองเท่าใดว่างใด
มาพี่มาแม่
สวาย
ฮะ
สวาย
สวายเอาคือบอกคือบ้านเฮาสวาง
สวาย
ตีว่ามันสวาง
ไอสวายไตรเฟียฟึมเซ็กซิเบนอักน้อยเทเซน
อ๋อมึงเก่งแท้นับฮอดสิบพุ่นน่ะฮอดร้อยบ่ล่ะ
โอ้ยก็ได้ไปโรงเรียนอยู่เนาะ
ก็ฮู้อยู่คิดว่ามึงสิลืม
โรงเรียน ไอ บีเอส ชลบุรี
เออ
มาแม่
เอ บีเอส
มาหายายมา
ชลบุรีเพิ่นนี่ล่ะ เออ
ได้อย่ามาก็
ลูกสองคนสามีเด้สามีเด้บ่นับ
เอาละ
เอาลืมหุ่น
มันจะติดโรคโควิด
บ้านเขาถามว่านี่สามีมีจักคนบ่ต้องนับ
อันโอ้ยว่าแบบน้องนะ
เอ้ย ว่ากูหัวก่อน <laughs> เอื่อยกับว่าเอื่อย พ่อใจไหนสามีกี่คนคะ
ทู
ทูคือการโอ้หน่อยก็เอื่อยอยู่เว้ย
กับบักเจี๊ยบกับบักหนุย
เออหนุ่ยเจี๊ยบหนุ่ยข้างในบัดนี้
บักเจี๊ยบพ่อบักกายบักหนุยพ่อบักตุ้ย
นั่นมันตั้งให้เรียบร้อยเลย
บักหนุ่ยไหนเนาะบัดนี้บักหนุ่ยบักหนุ่ยไทบ้านเฮาบ่
มีใช่บ้านเท่านี้แต่เดี๋ยวนี้หลังนี้ละเนี่ย
อันน่ะ
ใช่
บักหนุยพ่อบักตุ้ยบักเจี๊ยบพ่อบักกาย
บัดนี้บักเจี๊ยบอยู่ไสบัดนี้บักเจี๊ยบ
เมื่อไปสู่เขาเด้อเขาดีเขาดาวเด้อ
<laughs>
อาจิมาตูอย่างบ่เห็นน้ำอย่าเว้า
อืมเรื่องจริงเลยบ่
ห่วย
เออ เดี๋ยวสิไหมมันมันบ่รับผิดชอบเลยมาเฮ็ดมีลูกบ่รับผิดชอบแม่นบ่
บ่หลับก็อย่าหลับ
เลี้ยงเองได้มาลูกภาษาเนาะ
กูอยู่ได้
อืม โอ้คือเสื้อตัวนี้เสื้อมียี่ห้อเด้อ่านดูลาอ่านดูนี่เก่งอังกฤษเนี่ย
สิได้
อ่านดูอ่านมาได้เอออ่านบ่ออก
โอ้ยอย่ามาทำตี
<laughs> เอาอีหลีห่วย
เอสปริน
บ่แล้ว
E S P R I T
เออแล้วเอียงเอียงบ่นี่
E S P R I I T
เออ
Esprit
เออ Esprit มันยังต่อปะนี่
อยู่สิได้
นี่ไง S A N นี่แม่นี่ดิ
Sun ทั้งปีน S A N Sun
เออ
F R A N Francisco
โอ้ย ซานฟรานซิสโก
San Francisco
เลิศเออเลิศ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 โอ้ธรรมดาเนี่ยเฉพาะมีแต่คนอยากเฉพาะมีแต่คนอยากมาเรียนภาษาอังกฤษนำเพิ่นเนาะ
Yes San Francisco น้องเดียม
เอามองหาร้านอีกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวหาข้าวให้กินเดี๋ยวไปซื้อตำบักหุ่งก่อนเด้อ
เฮ้